บอก blocking ให้ว่าอยากให้ทำอะไรประมาณเนี้ย
อยากให้ feel มันดูธรรมชาติเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะ โอเค ได้ค่ะ
แต่ว่ารู้แล้วนะ
ใช่รู้แล้วเดี๋ยวโอเคงั้นเดี๋ยวปิดก่อน <laughs> ขีดมาขีดอะไรล่ะยังไม่มีคนโทรมาเลยมันไม่น่าขีดนะ
ค่ะ โอเคค่ะขออีกทีนึงนะคะเดี๋ยวรบกวนยกกระเป๋าข้างขึ้น
โอเค
โอเคค่ะหนึ่งสอง
พี่นุ้ยไปไหนล่ะ พี่นุ้ยไปไหน
ขออีกทีนะคะ หนึ่งสอง
อ้าว
เจอ
ขออีกทีนะหนึ่งสอง โอเคค่ะ
เนี่ย มันเก่งทั้งสองอะ มันมีนี่นะของเขาอะมันจะมีตัวที่เป็นไอ้นี้อันนี้เป็นโลออน
Oil
นี่ค่ะ
เออออยเอ้ย
ออยเป็นออยสำหรับหยดชุดชั้นในก็ได้
Oil
<laughs> sorry
Oil อันนี้โลชั่น
sorry ได้ปะ ไม่ก็วันนั้นมันเหมือนเป็นลูกกิ้งเลยตอนที่อิงฟ้าทำ
สำหรับแบบหยดชุดชั้นใน
หยดหัวก็ได้
อ๋อ
หัวก็มันนะดิ
หัว โดดหัวซึ่งปกติ
มันไปหาเลย
แต่ปกติเราก็ฉีดผมฉีดน้ำหอมที่หัวนะ
อืม
จริงเขาฉีดกัน
ฉีด
จริงๆเขา
ฉีดอย่างเงี้ย
เนี่ย
ไม่ใช่อยู่ในห้องนี้
ไม่พี่อย่างนี้เลยฉีด <laughs> ไม่ปกติน้ำหอมมันจะมีอย่างนี้ ตืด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 
ไม่หรอ
ใช่จริงๆน้องฉีด
เคยฉีดที่หัวเลย เคยฉีดจะฉีดแค่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้
ใช่เราฉีดหัวด้วยเพราะบางทีไม่สระผมไงแล้วก็ <laughs> โอเค
แค่นี้ แรงมาก
ใจหัวได้ด้วย
อืม
ไม่สาธิตบนหัวแต่ว่าขอร้องล่ะ
ให้สาธิตลงหัวคือใคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่แนนนะคะขออนุญาตนะคะว่าวันนี้เป็นพิธีกรให้นะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะพี่แนน ได้ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ขอบคุณมากนะคะ เราต้องมาละลายพฤติกรรมกันก่อน
ใช่จะเป็น secret ไหมคะจะได้ปิดไลฟ์จะคุยกัน ไม่ไม่อ๋อโอเค
ไลฟ์ก่อนเลยค่ะไลฟ์ก่อนเลย
ได้ได้ได้ คนดู7,700อยู่นะคะก็เยอะอยู่นะคะแต่ตอนนั้น
แรงมาก
แรงมากอืม มีเทรนทวิต
ว่าเสียงอะไรโอ้โห
20:30
มันอยู่ในนี้
ไม่นั่งไลฟ์ไปที
ในนี้บอกไม่รู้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 
ใช่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่แต่บอกว่าเดี๋ยวคุยกันเอง
ใช่เนี่ยทุกคนก็ฉีดผมเหมือนกันเลยฉีดหัวถูกต้อง
ก็บอกว่ากระโปรงนั่งดี
อุ้ยเบิร์ดล่ะ
มันต้องฉีดหัว อุ๊ยมีคนให้หมาด็อกกี้อะไรอะ ชากระโปรงเห็นเหรอ
ๆจะเอ๋ไง
เอา นี่
จะเอ๋ไง
ไม่ทัน
อย่านะอย่า
หลบละหลบซ้ายละ
อ๋ออันนี้คือ Secret Oil เหรอ
อ๋อไม่เขาคนไลฟ์คนเดียว
อันนี้คือ oil แต่ว่านี่คือ
ไม่อันนี้มัน
Secret Oil
หนูลองเปิดหัวดิ
ใช่
oil ไว้สำหรับทา
เขาไลฟ์
ไลฟ์ TikTok เฉยๆค่ะ
ผิว oil นี่สำหรับ
แต่บอกให้ปิดได้นะเพราะว่าอันนี้แค่บอกทุกคนว่าเดี๋ยวจะมาเจอกัน
เดี๋ยวนะ oil นี่คือสำหรับทาผิว
อ๋อกลัวกลัวกลัวคนรู้ว่าเขาอยู่ด้วยกันไง
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
เออไม่เซอร์ไพรส์
เขารู้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ตั้งแต่ตารางงานออก
ตั้งแต่ตอนงาน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ตายละใช่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ใช่คนในอะไรไม่รู้เพราะเดี๋ยวเราไปเปิดใหม่ใน IG ก็ Facebook ไงอันนี้มัน TikTok ถูกป่ะล่ะ
อืม
แต่ Twitter รู้หมดละ
ต้องบอกต้องเออต้องบอกปาง บอกปางเรื่องแล้วไอ้ หลินก็ได้มั้งหลินช่วยหน่อยสื่อสารกับโตนเนาะว่าบางครั้งอันเนี้ยเราจะโยนเข้า Line แอดถูกใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีบางอันนะที่มันจะหลุดไป inbox หรือว่าไปเขาเรียกอะไรไปพิมพ์
โอเค หันดูนี่ หนูลองหมุนดิ
ไว้อยู่ในคอมเมนต์บ้างอะไรอย่างเงี้
ชึบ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 
อันนี้คือ oil ค่ะ
ยเออนั่นนี่เออให้หาวิธีใน
อันเนี้ยสำหรับแบบ
อ๋อเป็นดิฟ
การเก็บ เออทั้งมิสแกรนด์ทั้งเพจเราเงี้ยแต่ว่าวันนี้แม้แต่เพจอะเราก็จะให้เขา
ทาผิวใช่ ทาผิว
add ไลน์
ให้มันแบบมีกลิ่นตัวแบบ
พอฮะ อ
ใช่ add
หอมๆแล้วก็
ืม
ไลน์
แบบ
อันนี้เบาเลยนะ
add ไลน์ แต่ฝากบอกโตหน่อยว่าหาวิธี
เรื่อง
อันนี้เบาอันนี้เบาอันนี้เบาพี่ว่าอันนี้เบาเลย
ให้แอดมินไปเก็บไว้ให้เนาะแล้วก็
ทาผมได้ด้วยนะคะ
ชื่อโปร
จริง
ๆใช่แต่อันเนี้ยจะเป็น
คืออิงฟ้า
Secret Oil ที่สามารถแบบเอามาเหยาะชุดชั้นในได้
ทับพิมพ์ไปเลยก็ได้ว่าโปรชื่ออิงฟ้า
อืม
ไม่กลิ่นใส่
กินไง
ไป
อ๋อชมพูเหรอ
อืม ก็เออนางใช้
มา
อ๋อนางชายคล้ายๆอยู่
นางสั่งมาใช้
อืมโอเคปะ ทุกคน
ได้ไหมของเรา
ไปตามดูในเพจ Miss Grand Thailand
เออใช่
TikTok อิงฟ้าและ IG Charlotte นะคะ
เน็ตที่ไม่แรง
<laughs> สามที่
ไม่พอ
เป็นเมนเราต้องพูดไหมคะว่า
ไล่ที่ไปสามที่เลยค่ะ
แกล้งไม่รู้ก่อน
ไลฟ์นี้คือ TikTok ของ
อืมตอนนี้แกล้งไม่รู้ก่อน โอเค
พี่อิงฟ้า
งั้นเนี่ยเรา
เพจของมิสแกรนด์
ลากันที่ตรงนี้อุ้ย
อะไรบ้าง
คน10,000คนอะ
เราต้องพูดไหม
ไม่ต้องพูดเพราะว่าแต่ละคนที่เขาเข้ามาดูเขาจะ
เยอะมาก
ย้าย
รู้ว่าช่องอะไรอยู่แล้วก็คือ
move ไปอยู่ในเพจ Miss Grand Thailand
ใช่
ทั้งน้องๆไม่ต้อง
ไม่ต้องย้ำ
ใช่
ย้ำน้องน้องๆจะมีหนึ่ง TikTok อิงฟ้า IG ชาลอตแล้วก็เพจมิสแกรนด์
ค่ะ
ของเราจะมี สองเพจ
โอเค
เพจยั่วกับเพจมาดามฟินละ
โอเคค่ะไม่ต้องเน้นแบบกดไลค์กดแชร์
โอเค
no
ไม่ต้องโอเคค่ะ
ได้หมดเลยเออฝากไลค์
โอเค แล้ว
แต่ช่วยกันแชร์
ฝากแชร์นะช่วยกันแชร์
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว
ยังไม่ลงอ่ะ